พร้อม
ใจเลยใจเลย เอาแล้วไปเลย
Three, two, one, go!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่พร้อม
หน้าเราไม่หลบเต็มกระบาลเลย
พร้อมยัง
ทางนู้นกี่คน
อันนี้คน อ้าวนู่นเลยเจ็ดเข้าเจ็ดแปดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปด สมมติเลย เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปด
ก็ร้อยป๊อปเหรอ
ฮะ ไปดิ
ร้อยป๊อปเหรอ
ไป
ไปฟังดูนะ
ไม่รอไม่รอ ไอ้ปล่อยตัวเว้ย ปล่อยตัว
พร้อมนะนับเลย
สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เกือบ โอ้โหตก